สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาทำเค้ก Rabarber ถ้าไผมีก็ใจแอปเปิลแทนได้นะ อันนี้ก็คือก้านตูนที่สมศรีตำวันนั้นเนาะ สมศรีจะมาทำเค้ก ก่อนอื่นก็เอาไปล้างก่อนเจ้า ล้างแล้วก็หั่นเป็นก้อนเป็นก้อน โบราณเนาะ เป็นก้อนเป็นก้อน <laughs> วันนี้วันหยุด วันแรงงาน สมศรีก็ได้ไปทำงานแล้วก็ได้ไปไหนตัวเพราะว่าลมแรงมากข้างนอกไง จะไปไหนก็ได้ไป ว่าจะปาไปแอวก็ได้ไปละลมแรง ก็เลยอยู่บ้าน อันนี้สมศรีก็หั่นไว้เนาะ ต้องเตรียมอันนี้ก่อนแล้วก็เปิดเตาอบไว้ก่อนเจ้า เปิดเตาอบ อบเค้ก อันนี้ถ้าทำเค้กมันจะออกรสส้มๆ ส้มกับหวานมันมาจนกันมันก็จะลำจ้ะก็ นั่นแหละ นี่สมศรีก็จะมักน้ำตาลไว้ สองจ้อน แล้วก็ผงแอลมอนด์ใส่ลงไปเจ้า แล้วก็กวนๆให้มันเข้ากัน คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน อย่างที่สมศรีบอกถ้าใครมีก็ใส่ใจแอปเปิลแทนได้สูตรเดียวกันเลยเจ้า อันนี้คือไข่สองใบ ไข่สองแกน ใส่น้ำตาลลงไปเจ้า เดี๋ยวสูตรจะทิ้งไว้ใต้คลิปเนอะ น้ำตาล หนึ่งร้อยสิบห้า กรัม เสร็จแล้วก็แป้ง แป้งหนึ่งร้อยกรัม แต่ยังไม่ได้ใส่นะ ต้องเอาน้ำตาลกับไข่นี่ไปตีให้มันขึ้นฟูก่อน อันนี้ตวงไว้เฉยๆ เบกกิ้งโซดา เกลือช้อนชา ผงฟู หนึ่งช้อนชา แล้วก็ วานิลา เกลือช้อนชา มีก็ใส่ มีก็ต้องใส่ก็ได้เจ้า สูตรไฟสูตรมันอย่างสมศรีว่าแหละเนาะ อันนี้สมศรีก็จะไปตีไข่กับน้ำตาลให้มันฟูก่อนเนาะ ตีให้มันเนียนให้มันฟูให้น้ำตาลละลายก่อน การทำเค้กบางคนก็ว่าสมศรีทำง่ายๆ ถ้าทำให้มันเป็นเรื่องง่ายมันก็ง่ายเนาะ เราก็เอาทุกอย่างมารวมกัน อย่างสูตรบางสูตรที่เปิ้นทำน่ะ ถ้วยจิบถ้วยหย่อยถ้วยน้อยถ้วยนิดเนาะ เปิ้นเอามา วางวางวางเรียงไว้เต็มหมดนี่เนาะ แต่สมศรีเอาปนปนปะปะปะกันเลย พอเดียวมันก็ไปด้วยกันนั้นหมดอะ <laughs> สมศรีก็จะทำแบบง่ายๆ สไตล์สมศรีอย่างสมศรีบอกอะ แล้วสมศรีไปจดสูตร ถ้าใครอยากทำก็ทำตามสมศรีเลยเจ้า อันนี้น้ำมันเนอะ สมศรีก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ตี น้ำมันมันจะได้ทั่วๆเนาะ อืม ตีก็ไข่กับน้ำตาลลงไปเลย ตีคันน้ำตาลละลายเอามือแตะๆพอตะไผหัวเออนั่นแหละ อันนี้เสร็จแล้วสมศรีก็จะร่อนแป้งเข้าใส่ บางคนเปิ้นก็ร่อนสองรอบสามรอบ แต่สมศรีรอบเดียวก็พอละ เสร็จแล้วก็ กลนๆให้มันเข้ากันเจ้า ระหว่างนี้เตาอบวาวอร์มต้องวอร์มเตาก่อนนะ ก่อนที่จะทำเค้กเราต้องวอร์มเตาไว้ก่อน เตาอบสมศรีก็ร้อนแล้วเนาะ เดี๋ยวสูตรจะลงให้ใต้คลิปเนอะ อันนี้ก็คือเอาใส่ลงไปก่อนเกิ่งหนึ่ง อย่างสมศรีบอกถ้าไผมีแอปเปิลก็ใช้แอปเปิลเมืองไทยก็จะเป็นแอปเปิลเนาะใช้แอปเปิลก็ได้เจ้า ใช้อิหยังแตนก็ได้ใช้ลูกเกดก็ได้ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ สูตรมันก็เหมือนกันเจ้า ใส่ตามสมศรีเลย ทำตามคลิปเลยเจ้า ผลไม้หยังก็ได้ใจแตนไปเลย สตรอเบอรี่หรือว่าบลูเบอร์รี่ก็ได้ บลูเบอร์รี่ก็ใจได้นะ ใส่ไปจะอีเลยเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเอาไปเข้าตู้อบ
You want me to open?
Okay. It's okay.
Look good.
You can cut that. Are you take that knife เหรอ
Yeah, that's okay.
Too small หรือเปล่า
Oh, look very good.
ลูกไหนแม่เอา taste สิ
You try.
Little bit hot.
Mm-hmm.
อร่อยไหม
Mm. Uh, breakfast.
You want something?
Take yogurt if I want.
Huh?
I can just take some yogurt.
อร่อยไหม
Mm.